โอ้ my god เพื่อนออกเลย
โมโนเลฟเดอะเวิลด์
เพื่อนออกเลย <coughs> โอ้โห นี่คือบั๊กในตำนานใช่ไหมนี้
ใช่ นี่คือเราปลดล็อก achievement แล้ว คือในอีก2 วันเนี่ย มันจะ แก้บั๊กนี้
อีก2 วันเลยเหรอ
ใช
แป๊บพ่อโท่รมา
2 วันมันจะแก้บั๊กนี้
เหรอ เอาเหรอแมววิ่งไปแล้วเหรอ ได้ได้ ได้เดี๋ยวปล่อยเลย
ก็อาวุธอยากมีสายฟ้าไหมเอาอันนี้ไปใช้
แมววิ่งออกไปแล้วหมาบอก โอ้ my god ไอสภาพเป็นไงบ้างครับ มีลุ้นไหมเนี่ยเอะ
ยกเว้นว่านายจะเก่งกล้าสามารถขนาดที่
เราจะส่งคลิปนี้แล้วก็ไปให้ประจานให้คนดูว่าแม่งทำอย่างนี้เหรอเอาบอสไหมเสียเวลาฟรี
โอ้โห ไม่ไม่เมื่อกี้มันออกมาจากตัวไหน
เมื่อกี้มันออก
เฮ้ยศพมันกระดุกกระดิกอะศพมันกระดุกกระดิกอะก็
เออแทงเมื่อกี้มันออกมาจากตัวนี้ จากนั้นมันก็เหมือนแบบลงไปพื้นดินตรงแถวเนี้ยแล้วมันก็ลงไปพื้นดินแถวนี้เว้ยแล้วมันก็เลยแบบไม่เจนตัวแดงออกมา
แล้วก็ แถวไหนแถวไหน เออ
ไอ้บ้าบอไอ้บ้าเอ้ย
ผู้มัวหมอง
ผมมอง ไอ้บ้าเอ้ยสงสัยว่าละ
แล้วเราลงขอบแมปไปดูมันได้ไหม ก็ไม่ได้
<coughs> ไม่ไปดูริมเดี๋ยว มันจบแล้วเดี๋ยวกูใช้พลังงานสุดยอดไอในการจัดการมันโดยการใช้พลังฮึด
เตีย
เคลือบดาบที่ตอนนี้กูไม่ทำอะไรแล้วเลย แม่งอยู่สูงอะวิ่งไปมันก็ เฮ้ย มา
ไม่โก้จริงๆแล้วอ่ะเนี่ย เราอ่ะคือ Night Lord คู่ต่อไป
ไหลมาเด้อโดนแน่ไอ้
ไหน มาให้กูขี่หลังนี้เราทำท่าเหมือน Night Lord ตัวเมื่อกี้แล้วก็คนมาใหม่แล้วก็ไปจัดการนะ
ชู ได้ไหมนี่แหละนี่เฮ้ยกูเหยียบได้
มันต้องหมุนใช่ไหมพายุมีพายุต้องหมุนต้องหมุนมีพายุหมุนหมุน
เออกูเหยียบได้กูเหยียบได้เมื่อกี้ไม่อะ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อบักเวนพาเดี๋ยวพักก่อน
ไหนตรงไหน
<coughs> เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เร็ว ชี้มาตรงไหนเราจะไปขุดให้
แถวๆนี้แหละมั้งนี่
เร็ว ตรงนี้เหรอ อ่ะขุด
ติดแมป
ไหนอีก
แถวนี้มาแถวนี้ฮะ
เนี่ยแต่เอเชียเนี่ยมันกระดุกกระดิก
เฮ้ยหลอกเหรอหลอกหลอกเหรอ
มันกระดุก ศพมันกระดุกกระดิกอะก็
โหยตัวนี้โคตรเหมาะกับไอ้นี่